งานวิจัยใหม่เผยคนทั่วไปจะจนลง 40% หากอุณหภูมิโลกสูงขึ้น 4 องศาเซลเซียส ผลงานวิจัยใหม่เผยว่า GDP หรือรายได้ที่เกิดขึ้นจากภายในประเทศต่อคนทั่วโลกเนี่ยจะลดลง 16% ภาวะโลกร้อนที่เพิ่มขึ้น 4 องศาเซลเซียสจะทำให้คนทั่วไปหรือคนชนชั้นกลางเนี่ยมีรายได้ลดลงถึง 40% ดรทิโมธีนิวผู้เขียนงานวิจัยฉบับนี้กล่าวว่าในอนาคตที่ร้อนขึ้นเราสามารถคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานแบบต่อเนื่อง ซึ่งมีสาเหตุมาจากเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วทั่วโลก และเขาก็ได้กล่าวอีกนะคะว่าการปรับปรุงโมเดลเศรษฐกิจใหม่เพื่อรองรับผลกระทบที่รุนแรงในส่วนของโลกแล้วก็ผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เร่งด่วนมากที่จะต้องทำค่ะ เพื่อให้ประเทศต่างๆ สามารถรับผิดชอบต่อความเปราะบางทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้อย่างเต็มที่ จากนั้นนะคะ จึงทำสิ่งที่ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือการลดการปล่อยก๊าซค่ะ แต่งานวิจัยนี้นะคะ ก็มีนักเศรษฐศาสตร์หลายคนที่ไม่เห็นด้วยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายด้านสภาพอากาศแห่งมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียเนี่ยกล่าวว่าหากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทำให้กิจกรรมบางอย่างนะคะ ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ในส่วนหนึ่งของโลก ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นก็จะมาจากที่อื่นค่ะ แต่ถึงแม้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญบางคนจะโต้แย้งกันเนี่ยแต่ว่าดรนิวนะคะกล่าวว่าทุกประเทศเนี่ยจะได้รับผลกระทบทั้งหมดเนื่องจากถูกเชื่อมโยงกันด้วยเศรษฐกิจการค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
YOLOGREENNEWS